ผู้นำคาซัคสถานค่ะเยือนอิหร่านหารืออาวุธนิวเคลียร์เจอประธานาธิบดียกบทเรียนซัดดัมแฉรัฐบาลสหรัฐ จากกรณีที่ดอกเตอร์ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ประธานาธิบดีคาซึมโยมาตโตคาเยฟแห่งคาซัคสถานซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนระดับสูงเดินทางถึงกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเพื่อหารือกับประธานาธิบดีเอบรอฮิม ราอีซีโดยก็ระบุว่าผู้นำโลกสวยของคาซัคสถานไปอิหร่านผู้นำโลกสวยของคาซัคสถานเคยประชุมร่วมกับพันธมิตรระดับภูมิภาคออนไลน์และเคยแสดงความเห็นว่าโลกเรานี้ไม่ควรไปเน้นทำสงครามควรจะพัฒนาเศรษฐกิจกันดีกว่าไม่ควรสร้างอาวุธนิวเคลียร์ปูตินเลยสวนว่าซัดดัมฮุสเซนของอิรักก็เคยคิดแบบนี้มาแล้วสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรสุดท้ายรัฐบาลคาซัคสถานซึ่งปล่อยให้ ซี ไอ เอ เข้าประเทศผ่านกองทุน เอ็น อี ดี ก็เจอสงครามพันทางปูตินต้องส่งทหารเข้าไปช่วยปราบถึงรอดมาได้ระยะหลังๆนี้เริ่มแสวงหามิตรเพิ่มล่าสุดนี้ไปเข้าพบผู้นำอิหร่านผู้นำอิหร่านอบรมให้ฟังว่ารัฐบาลอเมริกานั้นวันๆคิดหาแต่วิธีขยายอิทธิพลของนาโต้และรุกรานอธิปไตยของชาติอื่นตลอดเวลาโดยไม่ได้สนใจอะไรอื่นเลยตบท้ายด้วยโครงการสร้างทางรถไฟเชื่อมโยงหากันระหว่างคาซัคสถานและอิหร่านอย่างไรก็ตามค่ะกรณีของซัดดัมฮุสเซนที่กลายมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทั้งที่สหรัฐเคยช่วยอิรักในการรุกรานรัฐอิสลามอิหร่านมาก่อนสาเหตุก็เป็นเพราะซัดดัมยกทัพเข้ายึดครองเพื่อนบ้านอย่างคูเวตโดยหวังใช้แหล่งน้ำมันในคูเวตมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทรุดโทรมเนื่องจากการทำสงครามกับอิหร่านมานานนับสิบปีการกระทำดังกล่าวค่ะก็ถูกประณามจากนานาชาติตามมาด้วยการคว่ำบาตรก่อนที่จะนำไปสู่การทำสงครามอ่าวเปอร์เซียในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อสหประชาชาติไฟเขียวให้ใช้กำลังบังคับอิรักให้ยุติการยึดครองคูเวตสงครามจบลงใน หก สัปดาห์เมื่อกองกำลังร่วมสามารถขับไล่อิรักได้พ้นคูเวตความพ่ายแพ้ทำให้กลุ่มชีอะห์และชาวเคิร์ดพากันก่อจลาจลซัดดัมจึงตอบโต้ด้วยการใช้กำลังอย่างรุนแรงค่ะภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงกับสหประชาชาติอิรักถูกสั่งห้ามผลิตและครอบครองอาวุธเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์แต่อิรักมักไม่ให้ความร่วมมือกับทีมตรวจสอบของสหประชาชาติทำให้สหรัฐและอังกฤษใช้เป็นข้ออ้างในการโจมตีทางอากาศต่ออิรักเป็นเวลา สี่ วันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พร้อมประกาศให้การหนุนหลังกลุ่มชาวอิรักที่ต้องการโค่นล้มซัดดัมต่อมาค่ะจอร์จ ดับเบิลยู บุชประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นข่มขู่ให้ซัดดัมลงจากตำแหน่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่เช่นนั้นสหรัฐจะประกาศสงครามแต่ก็ยังกล่าวเสริมด้วยว่า ต่อให้ซัดดัมยอมลงจากอำนาจ เขาก็อาจจะประกาศสงครามอยู่ดี เพื่อสร้างเสถียรภาพให้รัฐบาลใหม่ และเพื่อการค้นหาอาวุธ เมื่อซัดดัมปฏิเสธสหรัฐและพันธมิตร จึงเปิดฉากโจมตีอิรักในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม การโจมตีอย่างหนักหน่วงทำให้ซัดดัมกับครอบครัวต้องหลบหนีไปพร้อมกับสมบัติของชาติ แต่ลูกชายของเขาสองคน คืออูเดและคูเซก็จนมุมและถูกฆ่าตายในเมืองโมซุล เมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคม กระทั่งค่ะวันที่ สิบสาม ธันวาคม ซัดดัมก็ถูกจับตัวได้ซัดดัมถูกนำตัวขึ้นดำเนินคดีต่อศาลพิเศษที่ตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาคดีของผู้นำจากรัฐบาล ซัดดัมในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เขาและจำเลยร่วมอีกหลายคนถูกกล่าวหาว่าสังหารชาวชีอะห์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนในเมืองอันดูจันตลอดการพิจารณาคดี ซัดดัมพยายามขัดขวางการทำหน้าที่ของศาลด้วยความโกรธแค้น โดยอ้างว่าศาลไม่มีอำนาจ และมีกลุ่มผลประโยชน์ของสหรัฐอยู่เบื้องหลัง ซึ่งศาลสิ้นสุดการพิจารณา มีคำพิพากษาระบุว่าซัดดัมมีความผิดในการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติให้รับโทษประหารชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ